ไข่ม้วน ดำ ไข่ม้วน แล้วตัวอื่นหายไปไหนล่ะครับ ตัวอื่นหายไปไหน ตกลงอยู่ไหนอะตัวอื่นอะ หืม ตัวอื่นไปไหนล่ะ ตัวอื่นไปไหน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไข่ม้วน ไข่ม้วนไปแล้วนะ มีเหลืออยู่สองตัวเนี่ย